กาโนรักคุณสวัสดีครับผมเภสัชกรณัฐวัฒน์จิโรจน์พงศ์ครับกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการซื้อของ แน่บางคนบอกว่าการซื้อของก็เป็นเรื่องการตลาดหรือเปล่าไม่ใช่ครับอย่าเพิ่งนะครับเพราะว่าการตลาดเนี่ยเราจะมีเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นส่วนเฉพาะลงไปนะแต่วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการซื้อของ ให้คุ้มค่าแล้วก็ได้ประโยชน์ในสุขภาพด้วยนั่นก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่าชุดคุ้มค่า 1690 คืออะไรแล้วดียังไงโอเคเรามาอธิบายกันเลยนะครับบริษัทมีข้อกำหนดแล้วก็แนะนำอยากให้ปฏิบัติตามแต่จะไม่ปฏิบัติตามก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะฟังให้ดีก่อนนะครับนั่นก็คือถ้าคุณอยากซื้อสินค้าครั้งต่อๆไปเรื่อยๆเนี่ยด้วยราคาสมาชิก หรือราคาที่ย่อมเยาลงนะครับมันก็จะลดลงจากราคาปลีกเนี่ยประมาณนะครับประมาณ 20-25% โดยประมาณนะบางอย่างอาจจะไม่ถึงบางอย่างอาจจะเกินทีนี้ถ้าคุณอยากซื้อได้ในราคานี้ไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะต้องเปิดรหัสก็คือทำบัตรนั่นแหละแต่การทำบัตรเนี่ยเขาจะให้คุณจ่าย 1,690 บาทแล้วคุณก็จะได้กระเป๋า ได้เอกสาร นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์2ตัวซึ่งเราจะเน้นตรงนี้เอามาพูดกันนี่แหละว่าทำไมต้องมี2ตัวนี้มีแล้วมันดียังไงคุ้มค่าอย่างไรถึงเรียกว่าชุดคุ้มค่า นะ2ตัวนี้นั่นก็คือตัวรากและตัวปลาไหลเผือกสกัดรากหลินจืออย่าลืมนะครับเห็ดหลินจือ เห็ดทุกชนิดไม่มีรากนะแต่ที่เราเรียกว่ารากเนี่ยก็คือเป็นคำพูดเรียกง่ายๆเรียกให้เข้าใจสั้นๆจริงๆมันคือสาของเห็ด นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสกาโนชื่อสินค้าว่าสกาโนขวดสีเขียวแล้วก็มีรูปปลาไหลเผือกหรือว่าตองกัตอาลีแปะอยู่บนฉลากปลาไหลเผือกสกัด ทำไมต้องมีเจ้าสองตัวนี้เพราะว่าทั้งสองตัวนี้ครับช่วยในการบำรุงฟื้นฟูเสริมสร้างได้ดี โดยเฉพาะในระยะเริ่มต้นในคนที่ไม่เคยเปิดตำรับยาไม่เคยกินผลิตภัณฑ์หลินจือไม่เคยกินตัวอื่นมาก่อนคือเริ่มแรกก้าวแรกจะซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทกาโน่กินเนี่ยนะครับถ้าคุณได้ชุดนี้ไปเนี่ยรากกับสกาโน่มันเหมาะเพราะว่ามันช่วยบำรุงฟื้นฟูเสริมสร้างได้ดีนะครับนะทั้งผู้ที่ป่วยและผู้ที่ไม่ป่วย ผู้ที่ป่วยก็เป็นตำรับยา เบื้องต้นหรือว่าตำรับยาพื้นฐานเนี่ยได้นะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องซื้อบางตัวเสริมเข้าไปแต่ว่าในตำรับเนี่ยมันจะยืนพื้นมันจะขึ้น2ตัวนี้ขึ้นมาอยู่แล้วนะเราก็ซื้อตัวอื่นเติมเข้าไปนะอาจจะเป็นเครื่องดื่มอาจจะเป็นถังเช่าหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่คนที่เขาไม่ป่วย เขาก็จะได้2ตัวนี้ในการไปดูแลสุขภาพของเขาในทันทีรากหลินจือจำได้ไหมครับมีหน้าที่ อะไรหนึ่งเลยก็คือช่วยให้ร่างกายมีกระบวนการล้างพิษ ล้างพิษคำนี้มันเป็นคำที่คนชอบใช้กันนะครับคือเป็นคำพูดที่ฟังดูง่ายๆฟังดูแล้วมันเข้าใจได้ง่ายดีนะครับแต่จริงๆก็คือ ส่วนเนี้ยที่เราเรียกว่ารากหรือสาของเห็ดหลินจือเนี่ย มันเหมือนเป็นทหารตัวเล็ก เวลาร่างกายเรากินเข้าไปมันจะดูดซึมได้ง่ายกว่าเพราะโมเลกุลมันจะเล็กกว่าสารสกัดที่มาจากตัวดอกหลินจือหรือว่า fruit body ตัวนี้มันจะ ดูดซึมได้ง่ายกว่าโมเลกุลมันจะเล็กกว่าแล้วมันจะมีพวกวิตามินแล้วก็กรดอะมิโนบางอย่างเนี่ยนะครับ อยู่มากกว่านะมากกว่าในตัวที่เป็นสารสกัดจาก fruit body หรือดอก นะฮะตัวนี้มันจะมีเน้นในเรื่องของการบำรุงที่ดีกว่าแล้วเขาเจอว่ามันมีออร์แกนิกเยอรมาเนียมที่สูงกว่า เวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ย ออร์แกนิกเจอร์มาเนียมนะครับจะทำให้ ฮีโมโกลบินของเราฮีโมโกลบินอยู่ในเม็ดเลือดแดงนะครับเจ้าฮีโมโกลบินเนี่ยมันจะจับออกซิเจนได้ดีขึ้นแล้วก็ลำเลียงไปในร่างกาย นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทานตัวหลินจือในส่วนสาเห็ดหรือว่าตัวรากเนี่ยที่เราจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Exilium เนี่ยนะครับเป็นชื่อที่เราใช้ชื่อของเราเองว่า Exilium เนี่ยนะครับ ก็จะได้ในส่วนนี้ทำให้ร่างกายสดชื่นมีพลังนะครับแล้วก็สามารถที่จะล้างพิษหรือว่าขับของเสีย ที่มันอาจจะมีอยู่เยอะอะแต่ว่ามันก็ขับได้ทีละหน่อยทีละหน่อยไปเรื่อยๆเหมือนกับค่อยๆลอกออกไปลอกออกไปแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้แน่นอนถ้าเกิดเราซื้อเซตนี้อันที่2ก็คือปลาไหลเผือกสกัด นะตองกัตอาลีสกัด และ <laughs> ไม่ใช่ตองกัตอาลีอย่างเดียวนะจริงๆมันมีสมุนไพรอย่างอื่นที่เขาเป็นสูตรตำรับของเขาอยู่ในนั้นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครเคยมีความรู้ว่าเอ๊ะปลาไหลเผือกเขาห้ามกินติดต่อกันเยอะๆไม่ใช่เหรออะไรแบบนี้บางคนสงสัยตรงนี้เนี่ยผมจะอธิบายไว้เลยว่าตัวนี้เขาสกัดมาแล้วมันอยู่ในรูปแบบของ extract หรือว่าสกัดมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสบายใจได้เราทานได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ผสมสมุนไพรตัวอื่นเข้าไปอีก นะในสูตรตำรับของเขาเนี่ยมันก็จะช่วยเสริมครับให้เจ้าตัวสกาโน่เนี่ยเมื่อคุณทานไปแล้วอาการปวดเมื่อยอาการเหนื่อยง่ายทำงานอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็เหนื่อยเพลีย ความทนทานแข็งแรงของกล้ามเนื้อไม่ค่อยจะมี อันเนี้ย เหมาะคนที่ปลายนิ้วชายืนแป๊บหนึ่งแล้วก็ชาหรือว่าเดินแป๊บหนึ่งแล้วก็เมื่อยทำไมมันเมื่อยอยู่ตลอดเวลาอะไรลักษณะแบบนี้การกินสกาโน่เหมาะมาก นะรวมทั้งคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาวะฮอร์โมนไม่ค่อยจะสมดุลนะครับอย่างบางคนเนี่ยเขาเคยอ่านหรืออาจจะเคยฟังคลิปของผมและจำได้ว่าปลาไหลเผือกสกัดเนี่ยมันจะมีบางส่วนนะฮะที่เหมือนกับเทสโทสเตอโรนก็คือฮอร์โมนเพศชายดังนั้นเวลาที่กินแล้วมันก็เลยกระปรี้กระเปร่า นะครับมีความทนทานของกล้ามเนื้อดีขึ้นแล้วก็มีสมรรถภาพทางเพศดีขึ้นด้วย เพราะไอ้ตรงนี้แหละ นะครับแล้วมันยังมีผลในการฆ่าเชื้อไวรัสได้ด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นโรคที่เกี่ยวกับการติดเชื้อไวรัสนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของเป็นหวัดไข้หวัดธรรมดาหรือว่าเป็นงูสวัดเป็นเริมอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่ง HIV เนี่ยคุณสามารถใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปได้ นะครับเพราะตัวนี้สกัดมาแล้วมันมีความปลอดภัยกว่ายาที่เป็นเคมีสังเคราะห์แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเป็นแอนตี้ไวรัลได้ด้วยนะครับรวมทั้งในเรื่องของปรับฮอร์โมนเพศชายให้มันสมดุลขึ้นเราก็เลยจับเอา2ตัวนี้ครับเข้ามาอยู่ในเซ็ต คุ้มค่าหรือว่า1690ของเรา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ ความคุ้มค่าในเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วก็ในการซื้อสินค้าได้ราคาที่ถูกลงไปเรื่อยๆในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นในแง่มุมของเหตุและผลนะวันนี้ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์นะครับก็จะต้องล่ำลาไปก่อนแล้วในคลิปหน้าเราก็จะเอาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับกาโน่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมาคุยมาบอกต่อกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ